นี่มันสุดยอดเลยบัดนี้ จิ้มราดลงไปเลยน้ำจิ้มซีฟู้ดราดพี่น้อง มันสุดยอดจ้า
นี่
แบบลูกทุ่งเลยเนาะนี่
ลูกทุ่ง เฮ็ดแบบลูกทุ่ง
มาพี่น้องมา
นี่
สวัสดีค่ะ มาพบกับวิถีชุมชนคนหนึ่งสวนคือเก่าจ้าพี่น้อง มาเบิ่งบักหอยเชอรี่จ้าพี่น้อง เก็บมาใหม่ๆจ้าได้บักหลายเลยพี่น้อง แต่หน่วยใหญ่เนาะจ้าพี่น้อง นี่เราก็สิทำความสะอาดซะก่อนนะจ้าจังเอาไปต้ม ไปต้มไปที่นี่ ก็สิแกะแต่หัวมันเอาตามันออก แล้วเราก็เฮ็ดน้ำจิ้มซีฟู้ดคือเก่าละจ้าพี่น้อง
แต่บลูทูธคือกัน
บักหลายเลยพี่น้อง เต็มหม้อเลย ใส่ตะไคร้ลงไปพี่น้องตะไคร้ ต้มจัก15 นาที20 นาทีพุ่นละจ้าพี่น้อง มีปิ้งปลานำ ปิ้งปลานำเนาะ ลูกทุ่งลูกทุ่งมีเพลงฟังพร้อมพี่น้องอยู่สวนไร่สวนยาง ตามไร่ตามหัวตามสวน อยู่ทงอยู่ทานะจ๊ะพี่น้อง วิถีของคนอีสานจ้า ปิ้งปลาต้มบักหอย สุดยอดพี่น้อง ต้มแล้วต้มแล้วต้มแล้ว รอสักพักจ้า หอยเชอรี่ราดน้ำจิ้มซีฟู้ดอีกเช่นเคยจ้าพี่น้องมึงเนี่ยพุ่นนะ หอยเฮามีแต่ตัวใหญ่เนาะมื้อนี้เนาะ โอ้ มามามาเฮ็ดน้ำจิ้มราดเลยบัดนี้พี่น้อง เฮ็ดน้ำจิ้มจี๊ดจ๊าดแซ่บลิ้น ใส่พริกกระเทียมจ้าพี่น้อง ตำจ้าตำตำตำโอ้มันคือสะเทือนแท้ สะเทือนวงการเลยเด้ ตำจ้ะ พริกสวนนะนี่พี่น้องพริกสวนจ้าเก็บมาใหม่ๆจ้าพี่น้อง เผ็ดน่าดูเลยนะเนี่ย กอกหูแน่นอนวันนี้ ลิ้นโปลกโปกละ เอาสำนี้บัดนี้เฮามาปรุงเครื่องกันจ้าพี่น้อง ปรุงเครื่องจ้าพี่น้อง น้ำตาลทรายจ้า ผงนัวพี่น้อง น้ำปลา น้ำต้มสุกพี่น้อง นี่ น้ำมะนาวยังไม่บีบมะนาว มะนาวบีบลงไป ขาดบ่ได้มันมะนาวนี่แหละพี่น้อง เปรี้ยวหวานเนาะจ้า จัดแซ่บลิ้น <coughs> เผ็ดหูหลูบพี่น้อง พี่น้องพี่น้องเผ็ดหูหลูบเลยพี่น้อง
พริกข้างคอ
ก็สุดยอดได้นี่พวกเนี้ยเนาะน้ำจิ้มซีฟู้ดพี่น้องเปรี้ยวหวานจ้า นี่มันสุดยอดเลยบัดนี้ นี่กินแบบลูกทุ่งลูกทุ่งเลยบัดนี้
อืม สั่นไว้
มันสุดยอดแล้วพี่น้องมันสุดยอดแล้ว
สั่นไว้
มันก็ใส่น้ำจิ้มราดลงไปเลยน้ำจิ้มซีฟู้ดราดพี่น้อง มันสุดยอดจ้า
นี่
แบบลูกทุ่งเลยเนาะนี่
ลูกทุ่ง แบบลูกทุ่งลูกกรุงนี่
มาพี่น้องมา
ว่าให้หัด
น้ำลายแตกเลยว่ะ
มันก็บ่ออกซะบัดนี้
น้ำลายแตกเลยว่ะ
มันบ่ออก
มาจ้ามาพี่น้องมาซอยกันบัดนี้พี่น้อง
ลอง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 
เอาแบบเต็มคำอย่างนี้เลยนี่
อืมอ่ะ
สุดยอด
อืมอืม อืมอืม พักพัก
มากินน้ำกันพี่น้อง
ยอดยอด
บ้า หูหลุบ
หน้าผู้ต่ำยังว่าผมหลวง
เฮีย
อืมปิ้งปลา
มันกินปลานะพี่น้อง
ปิ้งปลาใช่ไหม
กินปลาพอไม่ได้กินเขาอยู่ให้สวนพี่น้อง
มึงก็เจ้ากินแซ่บเลย
กินไปแซ่บไหม
อืม ปิ้งปลาครับ
เห็นหนาแล้วพี่น้องเลย
ไม่เห็นหน้าแล้วเขาได้ยิน
จางบ่
อีกแล้ว
หัวใหญ่ทั้ง มันตัวใหญ่ มันหัวใหญ่กับหัวใหญ่คือแบบ
งาน
หาเห็ดหาเก็บอีกอยู่
งานครับ
มันเสียมันแสบ หัวใหญ่ มันเสียหายมาเลย
ตามได้ไร หายไง อืม
สุดยอดมันสุดยอด
กินปากเต็มคำเลย
รุ่นนี้ รุ่นนี้เลย ตามหัวเลยมั้ยสี่ห้าหัว
แซ่บแฮงแซ่บแฮง
อืม กินเงินสองคนเนี่ย ของว่า จากกว่านี้นี่ก็จากกว่านี้
มันแบบลูกทุ่งอะ ใบตองปูเลยน้อง ใบตองมาลองเลย ลูกทุ่งครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อพี่น้องเด้อติดตามมาน้ำใจในเด้อจ้า มาเบิ่งลูกทุ่งของแท้ ลูกทุ่งของแท้
มักกินเผ็ดแต่ว่าบัดคือบ่อยากกินบักพริกว่ะ อยากเจ้าของอยู่เลย
ให้กินแล้วปากบัวบะม่วงมาแก้เผ็ด
อืม สุดยอด
เลิศเลิศคือว่าละบาดนี้
เลิศขนาดนี้
อืม สองหัวครับพี่น้องอืม อืม อืมเป็นหนังนะ
ปวดข้างกระใจ <laughs> ก็จะยำแหลกเลย
เนี่ย ใครก็ยำเนื้องัว
<laughs> ผักก็ยำหนังวะ
นะครับ
โอ้ตายตายปวดข้างกระใจพี่น้องเอ้ย เนี่ยสองหัวกันเลย
อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งสองหัว
อืม กินอยู่ไร่อยู่สวนนี่แหละจังหนีไกลโควิด
ไม่ยา
พี่น้องเอ้ยจ้าพี่น้องเบิดแล้วเบิดแล้วพี่น้อง
โควิดบ่แล้วเขาตามเข้าไป หาเสื้อ
เดี๋ยวปลายเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจในเด้อจ้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้าพี่น้องครับสุดท้าย อิ่มแล้ว หลายคักเนาะ